ตอน การสนทนากับนิครน เรื่องบาปกรรมเก่าไม่อาจสิ้นสุดด้วยทุกรกิริยา มหานามะ คราวหนึ่ง เราอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ ใกล้นครราชคฤห์ ครั้งนั้นพวกนิครนเป็นอันมาก ประพฤติวัดยืนอย่างเดียว งดการนั่ง อยู่ณที่กาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ ต่างประกอบความเพียรแรงกล้าเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าแข็งแสบเผ็ด มหานามะ ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น เราออกจากที่เร้นแล้วไปสู่กาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ อันพวกนิครนประพฤติวัดอยู่ ได้กล่าวกับพวกนิครน เหล่านั้นว่า ท่าน เพราะอะไรหนอ พวกท่านทั้งหลายจึงประพฤติยืนไม่นั่ง ประกอบความเพียรได้รับเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าแข็งแสบเผ็ด ดังนี้ มหานามะ นิครนเหล่านั้น ได้กล่าวกับเราว่า ท่าน ท่านนิครนนาฏบุตร เป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง เห็นสิ่งทั้งปวง ได้ยืนยันญาณทัศนะของตนเองโดยไม่มีการยกเว้นว่า เมื่อเราเดินอยู่ ยืนอยู่ หลับอยู่ ตื่นอยู่ก็ตาม ญาณทัศนะของเราย่อมปรากฏติดต่อกันไม่ขาดสาย ดังนี้ ท่านนิครนนาฏบุตรนั้นกล่าวไว้อย่างนี้ว่า นิครนผู้เจริญ บาปกรรมในกาลก่อนที่ได้ทำไว้มีอยู่แล พวกท่าน จงทำลายกรรมนั้นให้สิ้นไป ด้วยทุกรกิริยา อันแสบเผ็ดนี้ อนึ่ง ประการสำรวมกาย วาจา ใจ ในบัดนี้ ย่อมชื่อว่าไม่ได้กระทำกรรมอันเป็นบาปอีกต่อไป เพราะการเผาผลาญกรรมเก่าไม่มีเหลือ และเพราะการไม่กระทำกรรมใหม่ กรรมต่อไปก็ขาดสาย เพราะกรรมขาดสายก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนา ทุกข์ทั้งหมดก็เหือดแห้งไป ดังนี้ คำสอนของท่านนาฏบุตรนั้น เป็นที่ชอบใจและควรแก่เรา และพวกเราก็เป็นผู้พอใจต่อคำสอนนั้นด้วย ดังนี้ มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กับนิครนเหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลาย ได้มีแล้วในกาลก่อน หรือว่ามิได้มี ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายได้กระทำกรรมที่เป็นบาปไว้แล้วในกาลก่อน หรือว่าพวกเราไม่ได้ทำแล้ว ไม่ทราบได้เลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือ ว่าเราทำว่าเราทั้งหลายได้ทำกรรมที่เป็นบาปอย่างนี้อย่างนี้ในกาลก่อน ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า ตั้งแต่ทำตบะมา ทุกมีจำนวนเท่านี้เท่านี้ได้สิ้นไปแล้ว และจำนวนเท่านี้เท่านี้จะสิ้นไปอีก หรือว่าถ้าทุกสิ้นไปอีกจำนวนเท่านี้ ทุกก็จะไม่มีเหลือ ไม่ทราบได้เลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า อะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศล และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ในภพปัจจุบันนี้ ไม่เข้าใจเลยท่าน มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กับนิครนเหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ดังได้ฟังแล้วว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้อยู่ว่าเราทั้งหลายได้มีแล้วในกาลก่อน หรือไม่ได้มีแล้ว ในกาลก่อน อะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศล และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ในภพปัจจุบันนี้ ครั้นเมื่อไม่รู้อย่างนี้แล้ว น่าจะเห็นว่า ชนทั้งหลายเหล่าใดในโลก ที่เป็นพวกปราณ มีฝ่ามือคร่ำไปด้วยโลหิต มีการงานอย่างกากขะ ภายหลังเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมบรรพชาในพวกนิครนทั้งหลายและกระมัง เรื่อง ทั้งหลาย เรื่องเวทนาทั้งหลายมิใช่ผลแห่งกรรมในกาลก่อน ครั้งหนึ่งเมื่อประทับอยู่ที่ สักยานิคมชื่อเทวหะ ได้ตรัสเรื่องหลักลัทธิของนิครน ทรงเล่าถึงการเข้าไปสนทนากับพวกนิครนผู้มีทิฏฐิว่า สุขทุกข์ทั้งปวงนั้น มีเพราะเหตุแห่งกรรมที่ทำไว้ในกาลก่อนเป็นอันมากแล้ว กระทั่งมาถึงข้อความนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราได้กล่าวกับนิครนถ์เหล่านั้นต่อไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านเข้าใจข้อความนี้ว่าอย่างไร เมื่อใดพวกท่านมีความภาคเพียรพยายามอย่างแรงกล้า เมื่อนั้นท่านทั้งหลาย ย่อมได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนั้น แต่เมื่อใดพวกท่านไม่มีความภาคเพียรพยายามอย่างแรงกล้า เมื่อนั้นท่านทั้งหลายย่อมไม่ได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนั้น ดังนี้ไม่ใช่หรือ ท่านโคตมะ เมื่อใดพวกเราทั้งหลายมีความภาคเพียรพยายามอย่างแรงกล้า เมื่อนั้นเราทั้งหลายย่อมได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนั้น แต่เมื่อใด พวกเราไม่มีความภาคเพียรพยายามอย่างแรงกล้า เมื่อนั้น เราทั้งหลายย่อมไม่ได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนั้น ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย เมื่อได้ยินกันอยู่แล้วดังนี้ว่า เมื่อใดพวกท่านมีความภาคเพียรพยายามอย่างแรงกล้า เมื่อนั้นท่านทั้งหลายย่อมได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดขึ้นจากความเพียรนั้น แต่เมื่อใดพวกท่านไม่มีความภาคเพียรพยายามอย่างแรงกล้า เมื่อนั้นท่านทั้งหลาย ย่อมได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้า ย่อมไม่ได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนั้นดังนี้ ก็ไม่เป็นการสมควรแก่ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ที่จะกล่าวว่า บุรุษบุคคลเหล่านี้เสวยเวทนาไรๆเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดี เป็นอทุกขมสุขก็ดี ทั้งหมดนั้นมีเพราะเหตุแห่งกรรมอันกระทำแล้วในกาลก่อน และว่า เพราะการเผาผลาญซึ่ง กรรมในกาลก่อนจนหมดสิ้น และเพราะการไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มี ก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนา ทุกข์ทั้งหมด ก็สูญสิ้น ดังนี้ ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ถ้าเมื่อใด แม้พวกท่านมีความภาคเพียรพยายามอันแรงกล้า เมื่อนั้น ทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนั้นก็ตั้งอยู่ และเมื่อใดพวกท่านไม่มีความภาคเพียรพยายามอันแรงกล้า เมื่อนั้นทุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ด ซึ่งเกิดจากความเพียรนนั้นก็ยังตั้งอยู่ดังนี้ไซ จะเป็นการสมควรแก่ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย หรือ ที่จะกล่าวว่า บุคคลเหล่านี้ เสวยเวทนาไรๆเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีเป็นอทุกขมสุขก็ดี ทั้งหมดนั้น มีเพราะเหตุแห่งกรรม อันกระทำแล้วในกาลก่อน และว่าเพราะการเผาผลาญเสียซึ่งกรรมในกาลก่อนจนหมดสิ้น และเพราะการไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มีก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนา ทุกข์ทั้งหมดก็สูญสิ้น ดังนี้ ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย เพราะเหตุที่ว่าเมื่อใด ความเพียรของท่านแก่กล้า ทุกขเวทนาของท่านก็แสบเผ็ด แต่เมื่อใดความเพียรของท่านไม่แก่กล้า ทุกขเวทนาของท่านก็ไม่แสบเผ็ด เพราะเหตุนั้นจึงแสดงว่า เมื่อท่านทั้งหลาย เสวยทุกเวททุกขเวทนาอันแรงกล้าแสบเผ็ดอยู่ด้วยตนเองนั่นแหละ ท่านทั้งหลายได้ปรุงอวิชชาซึ่งเป็น อัญญาณะและสัมโมหะ ขึ้นมาว่า บุรุษบุคคลเหล่านี้ เสวยเวทนาไรๆ เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดี เป็นอทุกขมสุขก็ดี ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะเหตุแห่งกรรมอันกระทำแล้วในกาลก่อน และว่า เพราะการเผาผลาญเสียซึ่งกรรมในกาลก่อนจนหมดสิ้น และเพราะการไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มีก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนา ทุกข์ทั้งหมดก็สูญสิ้นไป ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เราผู้มีวาทะอยู่อย่างนี้แหละ ย่อมไม่มองเห็นอะไรในหมู่นิครน ที่น่าจับใจและประกอบอยู่ด้วยธรรม เรื่องการให้ผลของกรรม ไม่อาจเปลี่ยนได้ด้วยตบะของนิครน ภิกษุทั้งหลาย เราได้กล่าวกับนิครนทั้งหลายเหล่านั้นสืบต่อไปอีกว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญข้อความนี้ว่าอย่างไร คือพวกท่านจะพึงได้ตามใจชอบของท่านว่า ด้วยอำนาจการบำเพ็ญ อุปกมะและปทานะ ในวงเล็บอันเป็นตบะของเรา หนึ่ง กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลในทิฏฐธรรม ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลในสัมปรายภพเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นได้ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน หรือว่า กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลในสัมปรายภพ ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลในทิฏฐธรรมเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือพวกท่านจะพึงได้ตามใจชอบของท่านว่า ด้วยอำนาจการบำเพ็ญอุปกมะและปทานะ ในวงเล็บ อันเป็นตบะของเรา กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลเป็นสุข ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลเป็นทุกข์เถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน หรือว่า กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลเป็นทุกข์ ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลเป็นสุขเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือพวกท่านจะพึงได้ตามความใจชอบของท่านว่า ด้วยอำนาจการบำเพ็ญอุปกมะและปทานะ อันเป็นตบะของเรา กรรมใด เป็นกรรมที่ต้องเสวยผลเต็มขนาด ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลไม่เต็มขนาดเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน หรือว่า กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลไม่เต็มขนาด ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลเต็มขนาดเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือท่านอาจจะพึงได้ตามความใจชอบของท่านว่า ด้วยอำนาจการบำเพ็ญอุปกมะและปทานะ อันเป็นตบะของเรา กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลอย่างมาก ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลแต่น้อยเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน หรือว่า กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลแต่น้อย ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่พึงเสวยผลอย่างมากเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือพวกท่านจะพึงได้ตามความชอบใจของท่านว่า ด้วยอำนาจการบำเพ็ญอุปกมะและปทานะ อันเป็นตบะของเรา กรรมใดเป็นกรรมที่ต้องเสวยผล ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่ไม่ต้องเสวยผลเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน หรือว่า กรรมใดเป็นกรรมที่ไม่ต้องเสวยผล ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมที่ต้องเสวยผลเถิด ดังนี้หรือ ไม่อาจเป็นไปได้ท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย เมื่อได้ยินกันอยู่แล้วดังนี้ว่า ไม่อาจเป็นไปได้ ไม่อาจเป็นไปได้ ดังนี้แล้ว อุปกมะและปทานะของท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ก็ไม่มีผลอะไร ภิกษุทั้งหลาย นิครนถ์ทั้งหลายเป็นผู้มีวาทะอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ดังนั้น วาทานุวาทะ ในวงเล็บ วาทะน้อยใหญ่ สิบประการ ที่ประกอบด้วยธรรมตามแบบของพวกนิครนถ์ ผู้มีวาทะอย่างนี้ ย่อมถึงฐานะที่ควรตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่า สัตว์ทั้งหลายเสวยทุกข์ และสุข เพราะเหตุแห่งกรรม อันกระทำในกาลก่อนแล้วไซ นิครนถ์ทั้งหลายก็ต้องกระทำกรรมชั่วในกาลก่อนเป็นแน่ เพราะในบัดนี้เป็นผู้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็ง แสบเผ็ดเห็นป่านนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งการชี้บ่งของ อิศวร ในวงเล็บ อิสระนิมมานเหตุ แล้วไซ นิครนถ์ทั้งหลายก็ต้องเป็นผู้ถูกชี้บ่ง แล้วโดยอีศวรชั่วเป็นแน่ เพราะในบัดนี้เป็นผู้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งแสบเผ็ดเห็นป่านนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่ง ภาวะทางสังคมแล้วไซ นิครนถ์ทั้งหลายก็ต้องเป็นผู้มีสังคมชั่วเป็นแน่ เพราะในบัดนี้ เป็นผู้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งแสบเผ็ดเห็นป่านนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งการเกิดอันยิ่งแล้วไซ นิครนถ์ทั้งหลายก็ต้องเป็นผู้มีอภิชาติอันเลวเป็นแน่ เพราะในบัดนี้ เป็นผู้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งแสบเผ็ดเห็นป่านนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งการบากบั่นในที่จะทำแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องเป็นผู้มีความบากบั่นในที่จะทำอันชั่วเป็นแน่ เพราะในบัดนี้เป็นผู้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งแสบเผ็ดเห็นป่านนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมอันกระทำในกาลก่อนแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ถ้าสัตว์ทั้งหลายไม่เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมอันกระทำในกาลก่อนแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งการบ่งชี้ของอิศวรแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ถ้าสัตว์ทั้งหลายไม่เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งการบ่งชี้ของอิศวรแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งภาวะทางสังคมแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ถ้าสัตว์ทั้งหลายไม่เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งภาวะทางสังคมแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งการเกิดอันยิ่งแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ถ้าสัตว์ทั้งหลายไม่เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่ง อภิชาติแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ภิกษุทั้งหลายถ้าสัตว์ทั้งหลายเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งความบากบั่นในที่จะทำแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ถ้าสัตว์ทั้งหลายไม่เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งความบากบั่นในที่จะทำแล้วไซ นิครนทั้งหลายก็ต้องถูกตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย นิครนทั้งหลายเป็นผู้มีวาทะอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ดังนั้น วาทานุวาทะ ที่ประกอบด้วยธรรมตามแบบของพวกนิครน ผู้มีวาทะอย่างนี้สิบประการเหล่านี้ สิบประการเหล่านี้ ย่อมถึงฐานะที่ควรตำหนิ ภิกษุทั้งหลายอุปกมะและปทานะที่ไม่มีผล เป็นอย่างนี้แล ตอน ทรงสนทนากับเทวดา เรื่องวิมุตติของภิกษุณี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ ราตรีล่วงไปมากแล้ว เทวดาสองตนมีวรรณะยิ่ง ส่องเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่าง ได้เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ครั้นไหว้เราแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควร เทวดาตนหนึ่งได้พูดกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้เป็นผู้วิมุตติแล้วดังนี้ เทวดาอีกตนหนึ่ง ได้พูดกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้เป็นผู้วิมุตติดีแล้ว เพราะไม่มีกิเลสที่เป็นเชื้อเหลืออยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ครั้นเทวดาเหล่านั้นพูดจบแล้ว ไหว้เราทำประทักษิณหายไปแล้ว ตอนการสนทนากับเทวดาเรื่อง อปริหานิยธรรม ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ เมื่อราตรีล่วงไปแล้วเป็นอันมาก เทวดาตนหนึ่ง มีรัศมีรุ่งเรืองยิ่ง ทำเชตวันทั้งหมดให้สว่าง เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ อภิวาทแล้ว ยืนอยู่ ได้กล่าวข้อความนี้กับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลายหกประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งภิกษุ หกประการเหล่าไหนเล่า หกประการคือ ความเคารพในพระศาสดา ความเคารพในพระธรรม ความเคารพในพระสงฆ์ ความเคารพในสิกขา ความเคารพในความไม่ประมาท ความเคารพในการปฏิสันถาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลายหกประการเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาตนนั้นกล่าวดังนี้แล้ว อภิวาทเรากระทำประทักษิณหายไปในที่นั้น เกี่ยวกับธรรมหกประการนี้ในที่อื่น มีหัวข้อธรรมแปลกออกไป คือ มีหิริและโอตตัปปะ เข้ามาแทนที่ความไม่ประมาทและการปฏิสันถาน ในสูตรอื่นมีความเป็นผู้ว่าง่าย และความเป็นผู้มีมิตรดี มาแทนความเคารพในความไม่ประมาท และความเคารพในการปฏิสันถาน ในสูตรอื่นมีความเคารพในสมาธิเพิ่มเข้ามาต่อ ข้อความเคารพในสิกขา ตอน การสนทนาเรื่องที่สุดโลก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ ราตรี ล่วงไปมากแล้ว เทวบุตรชื่อ โลหิตัต มีวรรณะอย่างยิ่ง ส่องเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างอยู่ ได้เข้ามาหาเราถึงที่อาศัย ไหว้เราแล้วยืนอยู่ณที่ข้างหนึ่ง ได้กล่าวกับเราว่า พระองค์ ในที่สุด โลกแห่งใด ในที่สุดโลกแห่งใด ซึ่งสัตว์จะไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัตินั้นใครๆอาจเพื่อจะรู้จะเห็นจะถึงที่สุดโลกแห่งนั้นด้วยการไปได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลาย เทวบุตรกล่าวกับเราอย่างนี้แล้ว เราได้ตอบว่า แน่เธอ ที่สุดโลกซึ่งสัตว์จะไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัตินั้น เรากล่าวว่า ใครๆไม่อาจรู้ไม่อาจเห็น ไม่อาจถึงที่สุดโลกนั้น ด้วยการไปได้เลย ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวดังนี้แล้วเทวบุตรนั้นได้กล่าวสืบไปว่า พระองค์อัศจรรย์จริง ไม่เคยมีเลย คือคำที่พระองค์ตรัสนี้ ข้าแต่พระองค์ ในกาลก่อน ข้าพระองค์เป็นฤาษีชื่อ โรหิตัต ผู้ โพชปุตร มีฤทธิ์ไปได้ในโดยอากาศ ความรวดเร็วของข้าพระองค์เช่นเดียวกับลูกธนูของอาจารย์ผู้คล่องแคล่วลือชา ในการยิงธนูขนาดหนัก สามารถยิงถูกขนทรายได้ในระยะ อุสุภะหนึ่ง ที่ยิงตลอดเงาแห่งตาล โดยขวาง ด้วยลูกศรอันเบาปลิวฉะนั้น การก้าวเท้าของข้าพระองค์ในวงเล็บ ก้าวหนึ่งมีระยะไกล ประมาณเท่า จากสมุทรฟากตะวันออก ถึงสมุทรฟากตะวันตก ข้าแต่พระองค์ เมื่อประกอบด้วยความรวดเร็ว และการก้าวไกลถึงเช่นนี้ ข้าพระองค์เกิดความปรารถนาว่า เราจักถึงที่สุดโลก ด้วยการไปให้จงได้ ข้าพระองค์จึงงดการบริโภคการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม งดการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ งดการหลับ อันเป็นเครื่องบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยเสีย มีมีอายุมีชีวิตหนึ่งร้อยปี ก็เดินทางทั้งหนึ่งร้อยปี ยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกเลย ได้ตายเสียในระหว่าง ข้าแต่พระองค์อัศจรรย์จริง ไม่เคยมีเลย คือคำที่พระองค์ตรัสว่า เรากล่าวว่าใครๆไม่อาจรู้อาจเห็น อาจถึงที่สุดโลกด้วยการไปได้เลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เราได้กล่าวกับเทวบุตรนั้นว่า แน่เธอ ที่สุดโลกแห่งใด อันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวการรู้การเห็นการถึงที่สุดโลกนั้นเพราะการไป แน่เธอ เรายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้ว ก็จะยังไม่กล่าวการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ แน่เธอ ในร่างกายที่ยาววาหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยสัญญาและใจนี่เอง เราได้บัญญัติโลกเหตุเกิดของโลกความดับไม่เหลือของโลก และทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลกไว้ ดังนี้ จบที่ สี่แปดสอง.